ใครมากดออด
เฮ้นี่
พอแล้วค่ะ
เต้นหนึ่งท่า
รั้วสูงค่ะ
เน่เน่เน่
ตอนนี้ตั๊กเป็นกระเทยวิญญาณกระเทยเข้าล่าง5 4 3 2ไป
ยุ่งกันนะ
นี่คือลูกสาวคนโตอายุ10 ขวบซึ่งตัวเท่ากับพิธีกรเลย
สวัสดีครับพี่อ้อมโอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนั้นลูกคนโต
นี่ โอ้นี่ถือว่าครบเซตเลยนะเนี่ย
ครบเลยอ่ะอุ้ย
ครบเซตครบเซต
ดีใจนะเนี่ยได้เจอครบเลยอ่ะ
หายากนะเนี่ยแบบ
มาหาพ่อมาลูกอ่ะมาหาพ่อมา
บ้านใครว่า
บ้านใครว่าวาไรตี้สนุกพร้อมบุกรุกทุกบ้าน
วาไรตี้สนุกพร้อมบุกลุกทุกบ้านนะครับผมทางช่องสตาร์แม็กซ์แซ่บทั้งช่อง
เย้ใส่กระสอบทรายรัว3 ทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด็กๆชอบ เด็กๆชอบ